สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะวันนี้ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะมาพบกับครูเมย์นะคะให้พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วให้หนูเปิดหนังสือเรียนหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปหน้าที่180ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องการคูณจำนวน3หลักกับจำนวนมากกว่า2หลักนะคะการคูณโดยที่ตัวตั้งมี3หลักกับตัวคูณจำนวน3หลักทำได้ง่ายๆตั้งตัวคูณให้หลักหน่วยตรงกันก่อนเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่าง725คูณกับ132เวลาทำเราเขียนตัวตั้งก่อนตัวตั้งคือ725คูณกับตัวคูณคือ132เวลาเขียนนะคะลูกให้หนูเขียนหลักให้ตรงกัน เขียนหลักให้ตรงกันนะคะเวลาคูณให้นำหลักหน่วยมาคูณก่อนหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วย2คูณ5เป็น10ใส่0ทด1 2คูณ2เป็น4ทดอีก1เป็น5 2คูณ7กลายเป็น14ขึ้นบรรทัดใหม่ใส่เครื่องหมายบวก3อยู่ในหลัก10 3คูณ5กลายเป็น15ใส่5ทด1 3คูณ2กลายเป็น6ทดอีก1กลายเป็น7 3คูณ7กลายเป็น21ตรงนี้ใส่0ไว้นะคะเขียนเครื่องหมายบวก1อยู่ในหลักร้อย1คูณ5กลายเป็น5 1คูณ2กลายเป็น2 1คูณ7ได้7นะคะตรงนี้ใส่0ไว้อีก2ตัวนะคะจากนั้นให้นำทั้ง3จำนวนมาบวกกัน0บวก0บวก0ได้0 5บวก5ได้10บวกอีก0ได้10ใส่0ทด1 7บวก4กลายเป็น11 11บวกอีก5กลายเป็น16ทดอีก1กลายเป็น17ใส่7ทด1 2บวก1บวก1กลายเป็น4ทดอีก1กลายเป็น5 7บวก2ได้9จบนะคะ725คูณกับ132ได้ 95,700 เวลาเขียนนะคะย้ำเสมอว่าให้หนูเขียนหลักให้ตรงกันดังนั้น เมื่อจบแล้วตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย นะคะ บางคนนะคะอาจจะยังไม่เข้าใจครูเมย์ยกให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ1,725คูณกับ310นะคะตัวตั้งคือ 1,725 คูณกับตัวคูณคือ310เห็นไหมว่าเวลาครูเมย์เขียนนะคะหลักจะทำไมกันคะตรงกันเวลาคูณก็เหมือนเดิมให้นำหลักหน่วยคูณก่อนหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วย0คูณ5ได้0 0คูณ2ได้0 0คูณ7ได้0 0คูณ1ได้0ขึ้นบรรทัดใหม่เครื่องหมายบวกทำไมถึงได้0ทั้งหมดย้ำเสมอว่า0คูณกับจำนวนใดก็ได้เท่ากับ0นะคะต่อไป1อยู่ในหลัก10 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2 1คูณ7ได้7 1คูณ1ได้1ตรงนี้ใส่0ไว้นะคะทำไมถึง1คูณ5ได้5เพราะว่า1คูณกับจำนวนใดก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นขึ้นบรรทัดใหม่เครื่องหมายบวกหลักร้อยนะคะ3คูณ5กลายเป็น15ใส่5ทด1 3คูณ2เป็น6ทดอีก1เป็น7 3คูณ7กลายเป็น21ใส่1ทด2 3คูณ1เป็น3ทดอีก2กลายเป็น5นี่ใส่0 2ตัวนะคะจากนั้นให้นำทั้ง3จำนวนมาบวกกัน0บวก0ได้0 0บวก5ได้5บวกอีก0ได้5 5บวก2เป็น7บวกอีก0ก็เป็น7 7บวก7กลายเป็น14ใส่4ทด1 1บวก1ได้2ทดอีก1กลายเป็น3 5ไม่มีตัวบวกนะคะชักลงมาดังนั้น 1,725 คูณกับ310นะคะได้ 534,750 นี่คือคำตอบค่ะ หลังจากที่ฟังตัวอย่างกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูเมย์นะคะจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า181นะคะข้อที่1ใหญ่การหาผลคูณมีจำนวนทั้งหมด4ข้อทำลงไปในสมุดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ